ยๆถ้าใครยาวก็
ใช่
ใครเดินหน้าแล้วก็ต้องต่อ
ต่อไป
บ่ไปดอก
ใช่
เอง
ย้านย้านเขาผิดห้อง
หมู
บ่ไปเราอยากเขาดึงไว้บ่
หมูหมูกระทะ ถ้าคนเยอะก็ไอเดี๋ยวสั่งมาตามจำนวนคน
ย้านโดนหิ้ว
อ่ะ เบิ่งเด้อ
อืมไอ้นี่สิไปแมคโครน่ะ
นะ
กลัวโดนหิ้ว
เออไปแมคโครน่ะซื้อที่เขาหมักแล้วน่ะถูกกว่าร้านอีก
เออนั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิสั่ง
แล้วก็ซื้อผักที่ตลาดมา
เดี๋ยวสิให้
จำนั้นล่ะ
คนไอไปซื้อมา
ใครอะไรติ
ไม่ก็เปิดไม่ก็ได้ตัวข่อยเขย่าแล้ว
โอ้
โอ้ยจะว่าไปมันก็จะไม่มีเตาอีกด้วยล่ะถ้าเราไม่สั่งเขา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบ
เออ
เพราะ
สามสิบ
ว่าฮะ
ว่าที่บ้านมันมีมีหม้ออยู่แค่ชุดเดียว
สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
มีชุดเดียวติ
ไม่เป็นไร
มันเดี๋ยวหมออยู่หุ่นหมอว่าไง
เออ
สั่งน้องก็จะนี่มาสบาย
ถ้าไม่งั้นก็สั่งเขามาก่อนแล้วก็ไปซื้อหมูเพิ่มเอา
นั่นท่าเลยเดียวผม
แมน
อืมสั่งเขามาสั่งเขาแค่เอาเตาน่ะ
สั่งอันนี้มามันจะมาลาย
เออ
สั่งมาแค่สักสามชุดให้มันได้เตาอย่างนี้ก็ได้
เออ
เออแล้วก็เราก็ไปซื้อหมูกับผักเพิ่มเอา
เอ
สั่งสุดหน่อยสุดละสองร้อยสุดละร้อยห้าสิบเออ
เออชุดน้อยๆน่ะ
เออ
สองร้อย
ชุดราคาถูกๆน่ะ
โอเค เดี๋ยวสิสั่ง
เออสักสามชุด
ผู้ใดอยากกับไปเด้อเดี๋ยวผมเลี้ยง
สามชุดสี่ชุดก็ว่าไปแล้วก็บัดนี้เจ้าของจะแทงอย่างฟังก็ไม่ได้ฟังโว้ย
มาแต่ว่าหมูกระทะดิ
เอาก็เปิดซะก่อนก็ได้
เออพอว่าพูดเรื่องหมูกระทะนี่ลืมไฮโลโลตัวหนึ่ง
อะ
เออ
ปัญหาข่อยปัญหาข่อยโดนหิวขึ้นรถเทงเลย
สามสี่ห้าหก
ห่วย
ห่วย
เจ็ดแปดเก้าสิบ
เดี๋ยวแต่เจ้าแล้วแต่บ่
กลับผิดห้องนั่นเลย
เรื่องนั้นข่อยก็บ่รู้นำนะ
อ่ะอันนี้ก็เรื่องส่วนตัวเนาะจะจะกลับห้องใส่จะถูกหิ้วไปไหนอันนี้ก็
เรื่องส่วนตัวเนาะ แม่นกันอันนั้นแล้วก็เรื่องส่วนตัวเด้อคันว่าช่วยด้วยช่วยด้วยก็สิก็สิช่วยอยู่ดอก
อืม
ซอยข่อยแน่
ถ้าถ้าว่าร้องก็จะช่วยอยู่ถ้าว่าไม่ร้องนี่ก็เลี้ยวโลดตัว
เออ แม่นคันบ่ร้องก็ตัวไปตัวมันเด้อ
เออ ซอยข่อยแน่ซอยแต่ว่ากอดเอวดังกิ้งเลยกิ้งยังเลย
เออคันกอดแอวไปแล้วมันบ่เกี่ยวกันนะบัดนี้
เปิดสิห้องว่า เปิดสิห้องว่าช่วยด้วยช่วยเปิดหันหน้านี้
เออช่วยเปิดทางให้ด้วย
นี่นะตามยาวโอ้ยอันนี้ไม่เอาเอาแค่นี้ตามยาว
นี่นะ
เออ
โอเค
นี่ด้วย
เอ๊ะเนี่ยคือว่าบ่ได้ฟัง
เปิด
อันนี้ทางนี้นี่ไม่ได้ฟังนี่
ฟังบ่ฟังกระแทง คนมันชอบ
อืมเอาเปิด
ค่ะแต่หมูหมูกระทะอยู่โอ้ยเลี้ยวโลดต้องหมูกระทะ
นั่นตามเลย
หาสองสอง
เป็นเหตุสังเกตได้
ตำเอียว
เอ้ย
เอ้ยหาตำนี่หว่า
เราจะติ่งตำ
กิน
อย่าชวนคุยเรื่องกินอีกเด้อบัดนี้
กินเบิด
เดี๋ยวมีสี
กินเบิดเอ้า กินเบิดตัวนี้
เอาเรื่องกี่ละหูสั้นทีรี่
ก็เลย ได้
เออ
อยู่เด้อ
อยู่สามใบ
เออจั่งซี้ได้ไหมข้อยจั่งสิได้เลี้ยงหมูกระทะเบิดเดย์เด้อเดี๋ยวสิ
เดี๋ยวสองหมื่น พอดีสองหมื่น
ฮะ
เลี้ยงบัดนี้
เอาเย็นนี้โลดเด้อเดี๋ยวพรุ่งนี้เด้อเพราะหมดเด้อวันเนี้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
วันนี้ไม่ได้วันนี้
วันนี้ยังไม่ได้มือและยามเพิ่นว่า
สองสิบสามสิบสี่สิบห้า
สองหมื่น
เพิ่นว่า เพิ่นว่าวันนี้ยังไม่ได้มือและยาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเดี๋ยวนัดบอกเดี๋ยวบอกให้เขาเจ้าไอเอาอันนี้มาบ่อื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
คิดหนักเด้
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสี่สิบห้า
เขาจะลงน้ำแข็งจากคู่มือบ่
อะไรนะ
หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
น้ำแข็ง
โทรเขาก็มาส่งถ้าว่าพรุ่งนี้จะกินก็ให้ให้เขามาส่งไว้ในกรณีได้เลยใช่
อ๋อ ตอนเช้าเลย
อืม
เพราะว่า
เบียร์กับน้ำแข็งมันมาพร้อม
พอมัน
เออ
กันไหม
กระสอบฮะ
เจ้า
เบียร์กับน้ำแข็งมันมาพร้อมกันไหม
เจ้าก็สั่งเลย
นอกรอบบ่ได้บ่
ไม่ถ้าถ้าเบียร์จะเอาเดี๋ยวถ้าเกิดเดี๋ยววันนี้ต้องออกไปซื้อเพราะยังไม่ได้ซื้อ
นอกรอบบ่ได้เด้อครับมีมื้อเดียวครับ
อ๋อ
มื้อวันเกิดมีมื้อเดียว
ถ้าไม่งั้นก็จะซื้อมาเผื่อเลย
บ่ได้มีสองมื้อเด้
ถ้าจะว่าจะเอากี่ลังก็จะได้ซื้อมาเผื่อเลย
เออ ใช่ใช่
เออเอา
เพราะว่าเดี๋ยววันนี้ต้องออกไปซื้อเบียร์เพราะว่ายังไม่ได้ยังไม่ทันได้ไปซื้อเบียร์
ซื้อเบียร์กับเป๊ปซี่ลังหนึ่ง
เออ
เป๊ปซี่พร้อมเบียร์หมูกระทะ
สองลัง
เอาไอเบียร์จากลัง
หมูกระทะเดี๋ยวไปดูก่อน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อน
มันยะ
เอาเอาเอาเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวจังจังนอกรอบ
เอาให้เอาเงินเขาก่อน
เออ
จังสิบอกเอาเบิ่งฟัง
เออ เมื่อกี้มันหมดหลายแล้วเด้
ให้ เออให้ข้อยได้เงินซะก่อนไหม
ว่าหมูกระทะเนี่ย
หาเงินก่อนนี่
ไม่ได้ปะ
บ่ม่วนนำดอก
บ่ม่วนนำติ
เออ
ไม่มวนเลยไม่เป็นไรหรอกให้เขาดึงวันเดียวก็ได้
แม่นพกปืนไว้ใต้เบาะรถบ่
ให้เขาดึงละวันเดียว
เดี๋ยวเขาดึงวันเดียวเขาดึงไปทำอะไรถามก่อน
อืม
ดึงน้องแหน่ว่า
โอ้ย
เออหมวนไม่หมวนดึงไปทำหมวนหรือไม่หมวน
ซั่นว่า
ปีละเทื่อเด้อสิบอกให้บ่มีคุมื้อเด้ปีละเทื่อ
ดึงวันเดียวไม่เป็นไรหรอกดึงไปด้วยอยากนี่บ่ฮุบอยู่ผู้ละคนเนาะ
เมื่อกี้มันออกอะไรนะสวน
ผู้ลางคนบ่
ได้กินออกหาสองสอง
เออสวนเขาดีนะมันจะไม่มี
ผู้อยากนี่พยานนี่
บัดนี้ออกสองห้าห้าบัดนี้
พยาน
มันสลับกัน
พยานนี่บ่ฮุบอยู่ผู้ละคน
บ่มันเฟียข่อยเป็นหยังติบ่เฟียดอก
เด้อ เอาตัวนี้ไปก่อน
ปัญหาไปปัญหาพาผู้สาวไปเฮ็ดจั่งใด
โอ้ยบ่เห็นจักเทื่อหรอก สาวตะกร้อเอ้ยสาวสาวก้อ
สิบสี่ใบเด้อ
สิบสี่ใบ
สี่ต่ำ
โอ้ยเหลือสี่ใบหนึ่งเลยเอ้า
เนี่ยมันสิถือตัวนั้นอะ
วันนี้ตัวนี้มาจากสี่ต่ำตัวนี้เต็งสี่เนาะ
อืม
นี่เอามาใส่อีกสิบสี่ใบ ตัวนี้หกใบ
ห้า
ห้าใบ
ห้าสามสองบ่
อืมตัวนี้เอามาใส่สามต่ำตัวนี้เอาไปเต็งหาดิ
นี่ก็ห้าใบ
อืม
ห้าใบ
เปิดเอาฮะ
ที่เหลืออยู่อยู่บอลก่อนบ่ตอนนี้
เราอยู่เก่า
โอเคเปิด
อยู่ซอยซื้อซอยกันได้สูง
อืม
หกหก
หกสามสอง
หกสาม หกสูงไม่สูงนี่หว่าหกสูงไม่
นี่วะบอกแล้ว
ไม่ไม่ไม่ได้
ได้
ตัวนั้นคือว่าเอา
หนูบอกว่าจะถูกตัวนั้นแหละ
ไม่เอาก็ไม่ได้เนาะ
ตัวนี้กิน
อุ้ยมันเหลือสี่ใบแม่อุ้ย
อืม
ตัวนี้กิน
เหลือโตนเจ้าของแท้
เออ
ตัวนี้กิน
เออสี่ใบ
หนูบอกว่าจะถูกตัวนั้นแหละหนูว่า
ตัวนี้กิน
อย่าเป็นหาสามสองมึง
ง่ายหาสามสองก่อนคือสิมีบอลจับ
ว่ามีนะ
เบิ่งเด้อเท่าไหร่เนาะนี่
หก
สิบเก้า
หนึ่ง
สูง
ใบ
สองสามสี่
ก็ไม่ได้อีก
นี่ก็ได้เต็งหกอยู่ไม่ใช่เหรอ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ด
เต็ง
เต็ง
สิบสอง
สูง
อ๋อเต็งสูง
สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด
เออเต็งสูงเล่นหกสูงมัน เหลือสี่ใบ
อืม
สองหมื่นเอ็ด
ได้หกสามนี่
หนึ่งสองปกติให้สองหมื่นเด้นี่
เราบ่ได้เต็งหก
ฮะ
เต็งหกบ่มีมันบ่
หนึ่งสองสาม
ไม่ไม่มีเต็งสูง
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดเอาไป
ผิดพลาด ยังมาขึ้นเลย
สองหมื่นเอ็ด
ขึ้นห้าเลย
แล้วเป็นหยังมันออกบ่เต็มถ้าออกเต็มจังบ่ให้
นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอาเต็มบ่ให้ใบหนึ่ง
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองสามสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบนั่นออกหกสามสองก็เสียเงินแล้วบ่ข่อย
ว่า
สองหมื่นเนาะ
จ้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเสียสี่พันเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อืม
อืมดีนะยังได้หกสามเลย
อ่า
เราบอกจะได้แค่นั้นแหละวะ
เจ๊บ่เอาไหม
ว่าแล้วเนาะมักหกอยู่เด้มากหา
อ่าฟัง
พูดเลยนะ
แต่ข่อยยังลงมาถือข่อยยังจับอะไรไว้ฮัลโหลออกอย่างนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมันกลับขึ้นมาเป็นหกสี่ว่ะ
สมองกวงไปละ
ข่อยทำท่าเฮ็ดจั่งซี้อยู่เดะแต่ว่ามือข่อยงัดจั่งซี้เดะ
บอกอ่างั้นถ้างัดก็ตับอ่ะ
โอ้ยเขาจำได้ เขาจำได้เลยนี่
แน่ ออกเสียโซ่เด้
หกสามเอียว
สามเอียวนี่ละเอาไว้นี่ละหกสามเอียว
นี่ล่ะ
หกสามเอียวข่อยงัดจั่งซี้ว่าหั้นงัดจั่งซี้หกมาหกหกสี่
เราจะเอียงนะหกสามเอียวเก่งยังหกสามเอียว
อีหยังนี่ หกสามเอี่ยวหกสามเอี่ยว
ถ้าใครลงหกสูงเต็งหกได้ตังค์ตามนี้ จะบอกให้
หกสามเอี่ยวลองมาก่อนนะ
หกหกสี่เหรอ
พอละ
เปิด
อยากเอาหา
สวยแล้ว
ทั้งหมดยุงศีลบ่
อยากเอาสามไปใส่อันหาอีดีตัวนี้
เออ
พันละเปิดละ
หกหก
อะไรจังหวะนั่นเห็นไหม
ห้าอีหลีสิบเอ็ดตาม
ห้าห้าเอียวโอ
อยากเอาสามไปใส่หาอีดียังบ่มาหา
้ ถึกแล้ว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 บัดนี้
อยากอยากว่าหยิบด้วยเทียเลย
เออ
อยากแต่บ่
อยากแต่มูบ่จับ
ที่แรกเพิ่นลงหกอะเด้เพิ่นข่อยเฮ็ดว่างัดมือทั้งข้างเพิ่นก็เลยลงหาเลย
ไปสี่ใบ
เรียบร้อยเลยข่อย โดนได้บัดนี้
บ่หลายดอกหมื่นเดียวมีหยัง
เอ้ ย ถ้าใครบ่บอกว่างัดมือทั้งข้าง
มันก็ก็สร้างแล้วก็เห็นอยู่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ข้อยสิไปลงหกยังบ่ลง หาหยังอีก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
ก็ว่านอนมาเนี่ย
เจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบเอาสองหมื่นอันนี้สี่ใบเนาะสองหมื่นที่กันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไปเจ้โอ้เจ้ขึ้น
เรียบร้อย คือบ่นอนบ่อยู่มื้อนี้
หากระตือนวะ
แม่นแท้
แม่นเติบ มาหาอีดีก็ขึ้นปากอย่างมันต่ำ
เอาเบิ่งใหม่ดูสิมีหาอีหลีบ่
งัดไปทางซ้ายวะนี่
อืม
แต่ตัวเก่า
เดี๋ยวอย่าเฝ้าให้เจ้ลงซะก่อนจั่งสิบอก
นะมักคือกัน
เออลงถึกแล้วทางนี้ละสองสองเอียวเรียบร้อยสองเอียวถือเต็มเครื่องเลย <laughs> ตายไหมสองสองเอียวละ
คือว่า
สี่
หนึ่งสอง
อืม
สาม
อืม
หกห้าเอี่ยว
โอเค
เพิ่มใส่สามใบเด้อ
อืม
ไป
นัวยี่สิบมาเพิ่มใส่กันไหมอ๋อหกหาเอียว
เดี๋ยวนี่นะ
โอเครู้เรื่องแล้ว
อืม
เอาเปิด
ให้มันถือของเขาไงมันก็สิได้นับ
อืมมันถึกสองสองเอียวตาเนี่ย
หกห้าเอี่ยวเนาะเอามาหันสี่สามใบตัวไปบางหนึ่งมาใส่หกนี่ใบ
ผลเขาใส่ไปแห้งเหรอ
นี่
บ่เอาไปซะเอาเปิดดูเรา
เปิดมันมาสองกับเอียวดอกไหม
ห้าห้า
นั่น
ห้าเอี่ยว
เหี่ยวอีกแล้วโอ้ย
หาหาเอียวอีกแล้ว
บอกกันไป
อะไรวะตัวนี้เอียงก่อน
หกห้าเอี่ยว
ว่าสิ
หกหาเอียวเนาะ
ตัวนี้นะ
อืม แทงตัวเก้ายังว่าได้นำ
ฮะ ยังพร้อมไปเลย
อืม
อืม
ไปกินนะ
อืม
เฮ้ย
ทั้งนั้นทั้งหกมันมีหก
เออ
อ่าคือจะมา
งัดสองมามันมาหาตัวนี้
เฮ้ย
ถูกแต่เจ๊ดีนะฮือแบบนี้
เสียดาย
เออ
ได้มากเลย
เราคือมานั่งเงียบจุปุ๊อยู่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสิบสามสิบ
มาก็มาแห้งติ
เออ
สี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
หาสองตัว เอาสิบเก้าอีกแล้ว
สิบเก้าอีกแล้วนั่งไม่รู้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าไป
เงิดนะ เห็นอัน
โอเค
ถ่ายทอดอันนางงามเพิ่นไปขโมยอัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
มองแล้ว ออกวันที่ห้า วันที่อะไรมันมันหมุนวันที่สี่วัน
อืมเห็นบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบไป
โอเค
อันนี้
สามหมื่น
สามหมื่นหนึ่งสองสาม
อาติโท
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หัว
คือจะมาแม่นว่าออกตัวเก่าอีแท้วะ
สิบเอ็ดสิบสอง สามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
หยอกเอา
ว่าว่าสิมาสมทบทุนให้เจ้ามือกินไปซื้อหมูกระทะมันนี้บ่ได้แล้วนะ
เอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบ
อืม
สามหมื่นไป
บ่อยากดอกเพิ่นรวยอยู่
อ่า
อันเฒ่าแก่เพิ่น
ออกสิบเอ็ดยามใดเสียเงินยามนั้น ออกตัวอื่นกันบัด
สิบเอ็ดตัวอื่นแน่เห็นไหมกันเลย
อืม
หนึ่งสองหนึ่งสองสาม
อีหยังอีกเนาะ
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบนี่แหละเต็งต่ำนี่แหละ
คอยเรียนนะคอยเรียนหน้าแคบ ชึบ
อืม
อืม
กล้าออกหาหาเอี้ยวสามตารวดคือจั่งใดวะ
เอาก็ยอมเสร็จแล้ว
ร้อย
กินไปเสร็จเจ้ามือนั่นนั่นแหละ
นี่หยัง
สารภาพเลยล่ะ
กันไว้
อีกแล้ว
อ่ะเบิ่ง
ไปดู
เอาลืมลิ้นสองมาแล้ว
อืมสอง สองสามนะอื่ม
งานแน คอยบอก
สองสองสาม
คอยเรียนนายแคบจังวะ
เหลือแต่ติดต่ำสองหมื่น
คอยเรียนนายแคบก็
เต็งต่ำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสองหมื่น
ถึกแล้วปะถึกแล้ว
เหลือ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสองหมื่นเอาไป
ถึงแล้ว ทุกทีแต่สิบเก้าใบสิบเก้าใบอยู่
ถึกแล้ววันนี้ถึกแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาไป
ห้าหก ได้อยู่หกหมื่น
อ่าขอบคุณค่ะ
นี่ดิห้าใบของเพิ่น
สองต่ำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไปอันนี้
ได้ได้จี หลายไปได้ดอก
ห้าใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สองหมื่น
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบ
สองหมื่น
เนี่ย
ห้าอันนี้ไปสามต่ำ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่นเนาะ
แม่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ห้าสิบหกเจ็ดสิบแปด
สองสองตัวกะ
แม่น
อืม
เอากากหา
เก้า
อ่
สอง
ยี่สิบ
า
ขอบคุณจ้ะถึกแล้ววันนี้ถึกแล้ว
นะเราทางเสร็จก็ต้องเปลี่ยนรูปตัว
โอ้ย
นั่นน่ะ
ถึงตาเดียวเปลี่ยนเหรอ
เออ
เฮ้อ
เจ้าของห้าห้าเอี่ยวมาตั้งสองตาสามตาแล้ว
เงยเจสัตว์อยู่ผู้เดียว
อ่ะบัดนี้
ตัว
อืมบัดนี้
ต้อง
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดบ่ไหวละจ่ายอย่างเดียว
ลองซิมเพิลกัน
อืม
แซมเปิล
ลองดูก่อน อืมอันนี้จะกี่ใบเนาะลืม
ไม่ได้หกอีกสองโอ้แต่หกสองหกต่ำเนาะ
นิ่งยัง
อืม
แต่หกสองหกต่ำเอามาใส่ห้าสามสองทั้งหมดอะ
นี่บ่สามพันนี่บ่
เออไม่ใส่ห้าสามสองดอกเอามาพับนี่สองกับดำโอ้ย
ผ้าด
ตำตำสองกับตำสามดิ
ผ้าดำอืมอืมผ้าดำ
โอเค เปิด
ำหกสองเอียวแล้วเจ้ย
โอ้ยหกหกสาม
สามว่ะ
หกหกสามกินเบิร์ด
สามบ่ได้ลงบ่ได้ลิ้นก่อนเปิด
หกหกมา
หกหกสามกินเรียบ
หมื่นหนึ่งบ่
แมนก็ได้แล้วสามหมื่น
อืมจังสี่ได้ไหม เออ กลัวสิได้
หมื่นเดียวบ่
หมื่นหนึ่ง
เก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อีกดอกหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเค
อ่ะ ฟัง เจ
ยังมาแงนคือเธอเลยตอน
เอาก็ลงติละเต็งต่ำเปิดต่ำเอียว
โอ้โหสิใส่หยังมาทีนี่เบาอะต่ำ
กันไหม บ่ลองมาก่อน
หา ซ้ำหายังดีวะเอ้า
เดี๋ยวจะเดี๋ยว
เอ๊ะตู้เอาอีก
บ่หรอกว่ะ
แล้วก็เปิด
เปิดเลย
บ่ก็เปิด
อืม
วันมีหก
เอาก็เอาละว่ะใส่หกห้าเอี่ยว
เนี่ย
อันนี้สามห้าหกห้าเอี่ยวไปเลย เพราะว่ายังสิออกหาเอี่ยว
ตัวใดเนี่ย
อันนี้มันสองหมื่นแล้วเด้
เออสองหมื่นอ่ะเด้
สองหมื่นหรอบ่
อืม
เอาแค่นี้เอาแค่นี้ก็ได้หกห้าเอี่ยว
อืม
เอาตัวถือบ่จัก
ถึงแล้ว อืม
แม่
สองสามสาม
บ่เอาตัวนี้ยังวะ
ตัวนี้เอาเยอะวะเนี่ย
บ่ได้เอายังวะเอาแต่ตัวนั้น
ไม่ได้เอาเอาอันนี้ เอาแต่อันนี้อันเดียว
โอ้
มีคนมาทางเนาะคืออยู่แต่เอาตัวนั้นห้
ว้าวว้าว
ก็แล้วก็หยิบไปแต่ตามเอี่ยวซ้ำดิ
อืมหนูได้หยิบไปตามเยอะ
ที่ไม่ถูกเออ
ดวงยังดีเนาะ
ห้าใบ
ห้าใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองสามสี่ยี่สิบห้าไป
หกห้าเอี่ยว
ขอบคุณค่ะ
ไปหาตามสองโจยังได้ละ
ห้าใบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มาสิเอา ห้าห้าเอี่ยวเลย
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบ
มีความคิด
เปลี่ยนลูกแล้ว
สามสิบสี่สิบห้าไป
ขอบคุณค่ะนั้นสิบใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ยังเหลืออยู่จังน้อย
เบื่อแล้วเนาะข่อยกับเจียบ่ได้ยักบาท
อืม
เอาโยนแบบนี้เดี๋ยวเขาจะเถียงว่าสี
แต่เขาสิ
เออเวลาแทงถูกเขาก็ว่าสีเขาตัว
อ้าวฮะ
ตายว่ะทีนี้
ตาย
ข่อยเดือตายแต่เจียว่า
เออ บ่เหลือ
ไม่เหลือก็เหลือน้อย
ไม่ได้ ไม่ตายตายไม่เหนื่อยงาน
เปลี่ยน
บอกแล้ว
โอ้ยอันมาเบิ่งอันนี้นี่แค่สอง
หกเจ็ด
ห้าสอง
ห้าใบ
อืมโอเควางมันจังสิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบกางหาสองไว้ก่อนอย่ามันบ่มีหาอย่ามันบ่มีสองอืมพอ
ยิงแล้วก็เปิด
หกเอี่ยวเอี่ยว
หกเอียวเอียว
โอ้ยดัน
แต่
ห่วย
ไปเต็งห้า
กินเบิดตัวสันนี่
โอ้ย
กินเบิดได้เนี่ย
นี่หาไปเลย
เออ
นี่
แทงจนเต็มหน้ากระดานก็ยังไม่ถูกกันอยู่เนาะ
เรียบร้อยดี
เอาไปทำทุนก่อน
เออให้กินได้ไหม เอาเจเนาะ
เห็นหกมาตัวแรกแล้ว
เจก็แทง
ก็
บัดนี้นี
ดีเด้เจ
ถึงว่า
่
ถ้าจะเอาหาก่อนใครเนาะ
เออเจเพิ่นแทงดีเด้
หกสามเอี่ยวก็ยังจะได้สามหกสาม.
เอาเจเนาะ